ครับผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนสายพานนะครับ ให้ลูกค้าทำการงัดลูกยางเพื่อจะทำการไขน็อตออกนะครับ ไขน็อตเสร็จแล้วให้ทำการงัดฝาออกครับผม ลูกค้าจะเจอลูกยางอีกหนึ่งตัวนะครับ ให้ทำการงัดออกและไขน็อตออกครับ เมื่อไขน็อตทั้งหมดออกเสร็จ ให้ลูกค้าทำการไขน็อตตรงนี้อีก 2 ตัวนะครับ และทำการแงะแผงวงจรออกนะครับ และให้ทำการไขน็อตทั้ง 6 ตัวตามลูกศรได้เลยนะครับ และให้ลูกค้าทำการไขน็อตทั้ง 6 ตัวตามลูกศรได้เลยครับ และให้ลูกค้าทำการไขน็อตทั้ง 7 ตัวนะครับ ไขเสร็จเปิดขึ้นมา ลูกค้าสามารถเปลี่ยนสายพานได้ตามวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าติดปัญหาอะไรลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้ที่ 029192300 ได้เลยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ